สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะไป กาญจนบุรี
หมวกหลุดไม่ใช่หมวกหลุดดิอะไรหลุดวะ
ยางหลุด
ว้าย
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะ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 เดี๋ยวนั่ง
ได้เรามองจุดเดียว
ยัง อ่ะอีกนิดนึง
น้องมันถ่ายมือนะ
เออ นี่ไงรถไฟ
นะ
นี่ไง รถไฟ มา
อ๋อรถไฟไอนะ
เออเออเออ
อู้เราต้องถ่ายรูปปะ
เออแล้วแต่
จะเข้าตอนออกมาก็ได้
เออ
เราจะออกมาอีกปะ
ก็เดินมาถึงอยู่แล้วเพราะตรงเนี้ยแหละคือถึงแล้วเนี่ย
อ้าวเหรอ
ใช่แล้วคือถึงแล้ว
เราก็ต้องถ่ายรูปเพราะไม่มีคนเลยเรามาเช้า
เดี๋ยวเขาไปจอดอยู่ตรงนั้นเขาค่อยมาจอดอยู่
<laughs> มึงแล้วกูคิดว่ากูจะมากินอะไรแถวนี้มันเปิดหรือยังเนี่ย
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อุ้ยรถไฟ
เออรถไฟมาพอดีเลย
อุ้ยรถไฟ แสดงว่าต้องจอดตรงเมื่อกี้
เออแต่ก่อนเขาขึ้นไปจอดตรงนู้นได้อะ แต่เขาขึ้นไปจอดนู้นแล้วกัน
มาขึ้นมา
ตอนนี้ให้ก่อน
สวัสดีค่ะเราถึงแล้วนะคะทุกคน สวยมากๆเลยนะ
ขอถ่ายรูปก่อน อยากถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวคนเยอะ
นี่ สวยมากๆเลยนะ
เรามาเร็วตอนนี้เพิ่งเจ็ดโมงเท่าไหร่เองเจ็ดโมง เจ็ดโมงยี่สิบเอง
สวยอะ ฝั่งนี้มี อุ้ยนั่นน่ะปูนปูนไปแล้วน่ะ เมื่อกี้เราเจอรถไฟนะคะทุกคนไม่รู้ว่าถ่ายติดหรือเปล่า อุ้ยหิวข้าวมากๆ อยากกินหมูปิ้ง Signature ต้องเช็คอิน เห็นนะ
เห็นแล้ว
ขาวดำ สวยเลย เราจะไปเดินกันไปแล้วค่ะ ลงไปเดี๋ยวนี้เลยนะ กูจะเอาแค่รูปไม่เอาเสียงเพราะว่ากูบ่นน้อยเกิน ลงไปเดี๋ยวนี้เลยนะ มาถ่ายรูปหน่อยได้ไหมล่ะ นั่น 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 การที่คุณทำแบบนี้ ผมก็ซิกแซกได้
เธอก็เดินกลับเข้าช่องมาดิ
เธอทำไมมันทำอย่างนี้กับเขาไปเดี๋ยวนี้ไปเดี๋ยวนี้ไปเดี๋ยวนี้ ไปเดี๋ยวนี้ไปเดี๋ยวนี้อุ้ยมันจะเอาไอ้ดำนั้นน้ำตาลนั้นน่ะ
อืม
กูไม่ให้กูมาเป็นสักขีพยานหรอ อุ้ยตื่นเต้นอ่ะ เธอเราจะเดินไปสุดเลยนะนะ
เออเดินไปเถอะ
แต่ว่าอย่ากัดนะขอร้อง
มันไม่กัดหรอก
กลัวเธอไปทางนู้น ขอกลัว อ่ะเขาถ่ายไปบ้างไหม
โหแล้วกูของเต็มเลย
ไปเลยยาวไปเลยเดี๋ยวค่อยตัดของฮอร์มอน อุ้ย อุ้ย
เดินมาเลยไม่ต้องสนใจมัน
อืม ในที่คุณนำเสนออาจารย์ใช่ปะ
อืม
ทำแบบ เปิดแพที่กาญจนบุรีแต่ว่าเปิดแบบติดแอร์
อ่ะ
เป็นแพล่องเลยนะเหมือนปกติเดี๋ยวนี้มันมีแต่แบบมันมีแต่ส่วนใหญ่มันมีแต่ อะไรนะ แบบพัดลมอ่ะ
อ๋อ
ก็เลยทำเป็นแพแอร์แล้วก็เขาบอกว่าปลากระพงที่เนี่ยดัง
ทำไมมันถึงดัง
ไม่ใช่ปลากระพงทะเลนะเป็นปลากระทงปลากระพงแม่น้ำแคว
ทำไมถึงดังอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้เลยแต่ว่าไป search มาแล้วเขาบอกว่า ไป search เกี่ยวกับวัตถุดิบเขาบอกว่าไปไหนเนี่ยตามมาทำไม หลายรอบละ เขา search มาแล้วเขาบอกว่าแบบ ปลากระพงมันอยู่ได้ทั้งน้ำแบบน้ำจืดน้ำเค็มแต่ไม่รู้จริงไหมนะ
อ๋อ
แต่ว่า search มาถ้าสมมติกูผิดก็คือ Google พาผิด
<laughs>
จบ ChatGPT พาผิดเพราะว่าใช้สองแอปเลย
เราเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันต่อนะ
ไป
ตลาดปะ
อุ๊ยลืมอ่ะ
เราต้องไปตลาดปะ
น่าจะใช่ตลาด
ตลาดอะไร
ตลาดสด
เออ
จะไปช้อปปิ้งพริกแกงกันนะคะ ไปช้อปปิ้งพริกแกงแล้วก็ อาจจะซื้อของกินไว้ตอนเย็น
ยังจะซื้ออีกเหรอหมูกระทะเยอะแยะ
กินเยอะอ้วน เราต้องหลบเขา
ไป ไป
ก็มีแต่ของสดแล้วเนาะ
ตามล่าหา ตามล่าหาพริกแกงเมืองกาญ
แล้วที่ไหนจะมีขายนั่นไงกูเห็นละ
ก็นั่นแหละก็เมื่อกี้ก็ชี้อยู่
เหรอ
เออ
โลนึงเลยนะ
ลองถามเขาดูว่ามันต่างกับกรุงเทพยังไง
ไม่เอาขืน
พริกแกงเมืองกาญ อ่าใช่ อันนี้คือพริกอะไรพี่
อันนี้เก่งปาก
แกงป่าอ๋อ
อ๋ออันนี้คือแกงเผ็ด
โอเคเอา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 ไปลอง
อันนี้อันนี้อะไรอันนี้อะไรอะคะ
เก่งส้มครับ
อ๋อเลย
อันนี้เราเอาไปกินเองดูไหม ของเราอะ เอาปะ
เอาน้อยๆเหรอ
แล้วแต่เดี๋ยวจะเอาครึ่งโลอ่ะครึ่งโลก็สี่สิบ
เอาไม่เอาเยอะเกินเอาเนี้ยแหละเอาก็เอานี้
อันนี้เท่าไหร่ครับ ยี่สิบยี่สิบเอาสองถุง
ให้แม่เดี๋ยว
ใช่ใช่ แยกคนละบ้านแยกคนละบ้าน อ่าเอา
นี่นะคะร้านดังไม่รู้ใครรู้จักหรือเปล่า แต่ว่าอยู่ๆก็เหมือนคุ้นๆชื่อนี้ ก็เลยจะแวะ โจ๊กหลังป่าช้า โจ๊กหลังป่าช้า ตื่นเต้นอะ
แน่แน่แหละ
กินโจ๊กตอนเช้า อุ้ยนี่ไงเมนู อันนี้น่ากิน เอาโจ๊กหมูสับใส่ไข่ค่ะไม่เอาขิง
อ่าครับ
อันนี้คือมันมีแค่หมูสับกับไข่ใช่ไหมโอเค
ใช่ครับ มีเครื่องในด้วยครับเอาไหม
ไม่เอาเครื่องในเอาแค่หมูกับไข่ไม่ใส่ขิง
โจ๊ก โอ้
แค่ใส่ผักโรยได้
หมูไข่ไม่ขิง
ค่ะ
หมูบวกไข่
แล้วก็เอาต้มเลือดหมูค่ะถ้วยหนึ่ง
ต้มเลือดหมูข้าวเปล่าไหมครับ
ไม่เอาข้าวเปล่า
ต้มเลือดใส่ได้ทุกอย่างนะ
เธอเอากินข้างในไหมโอเคไม่
ไม่เอาเครื่องในครับ
ต้มเลือดไม่ใน
เอาข้างใน ค่ะ
ครับ
อ๋อนี่โจ๊ก
อืม
เอาไม่เอาข้าวด้วยไหมครับ
เอาข้าวไหมเนี่ย
ยังครับยังครับ
ไม่เอานะ
เอา ข้าวต้มทะเลครับ
ข้าวต้มทะเลครับ
ครับผม
มาแล้ว โอ้โห เธอ ของเขามาก่อน
กินเลย
นี่
ขอบคุณครับ
โทษนะครับขอโทษด้วยนะครับ
นี
ต้ม่เลือดหมูเอ้ยโหกลิ่นดีว่ะ
ฟินอะ
เฮ้ยกลิ่นหอมกลิ่นหอม
ให้ทายว่าเราอยู่ร้านอะไรเอ้ยรู้แล้วนี่ลืมบอกไปแล้ว โจ๊กหลังป่าช้าเดี๋ยวต้องถ่าย story กันนะคะ
เสียตั้มเจเอ
เราจะมารอของ ลูกชิ้น ก็คือสั่งข้าวต้มทะเลไป แต่ว่าโจ๊กอะอร่อยมากชิมไปนิดนึงแล้วคือแบบไม่ต้องปรุงเลย อันเนี้ยก็แซ่บ เฮ้ยตื่นเต้นรอของเธอก่อนนะ
ได้ได้ได้
นี่นะคะอันนี้เป็นโจ๊กหมูใส่ไข่ อันนี้เป็น เอ
ต้มเลือดห่มู
อต้มเลือดหมูไม่ใส่เครื่องในเพราะเราไม่กินเครื่องใน อันนี้เป็น
ข้าวต้มทะเล
ของคนอ้วน
ไอ้น้ำซุปดี ไหนชิมดิ
นี่นี่นี่เราจะมาชิม รีวิวสิ เพราะว่ามันอร่อยเขาปรุงมาแล้วอะไม่ต้องปรุงเพิ่มใส่แค่พริกอะโอเคเลยหรือไม่ต้องใส่พริกก็อร่อย
ไม่รู้อ่ะเพราะสำหรับเขาถือว่าจืดนิดนึง
ก็เราใส่อันนี้ได้ไง
แต่ว่าถ้าน้ำถ้าถ้าถ้าเทียบกับข้าวต้มเขาชอบข้าวต้มมากกว่า เธอลองกินดู ลองดู
ไม่ขิงอะ <laughs> ไม่ชอบขิงอะ
ลอง
อืมน้ำซุปอะไรน้ำซุปเดียวกันปะ
ไม่ น้ำซุปอันนี้อร่อยกว่า น้ำข้าวต้มอร่อยกว่า
อืมอุ้ยแต่อุ้ยแต่อร่อยหมดเลยเอาจริงๆแล้ว โหอร่อยมากเราจะมากินโจ๊กกัน
ได้เวลาอีทแล้วเดี๋ยวเราจะต้องไปต่อ
จะมาเราจะมาชิมโจ๊กกันนะคะ อืม เนียนมาก
เขารู้แล้วทำไมเธอเค็ม เธอตักตรงนี้ไง
อร่อยมาก
เธอไม่ได้คนอ่ะ
ก็เขาว่ามันอร่อยแล้ว เขาตักฝั่งนู้นก็ก็ก็รสชาติเดียวกันนะมันไม่ได้เค็มนะมันมันไม่ได้เค็มมันพอดี
อ๋อเหรอ สำหรับเขาถือว่าจืด พอเขาตักฝั่งนู้น
เธอกินเค็ม อือหือ ตาแด ถึงแล้ว ถึงแล้วยังอะ
เขียนเขียนศรีนครินทร์ถึงแล้ว
ถึงแล้ว จะมาดูกัน อุ้ย น่ากลัว ทำไมสูงจัง
ฮะ
ทำไมสูง
สูงสิ
เราจะมาถ่ายรูปกันนะคะ เดี๋ยวเราต้องตั้ง GoPro ไว้ก่อน เราจะ action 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 ต้องตั้งไว้ตรงไหน ตรงนี้ อุ้ย สวยมาก ณ จุดจุดนี้ก็มาถึง
เอราวัณ
Yeah.
แต่มอไซค์ขับตรงไปจอดซ้ายมือก่อนถึงด่านไม้กั้นนะคะ
ขอบคุณครับ
ร้อยค่ะ
จอดซ้ายมือก่อนถึงไม้กั้น
จักรยานยก
คนมาเยอะอยู่
เออ
คนมาเยอะอยู่นะคะทุกคน เราต้องเตรียมอุปกรณ์ไปให้พร้อม
เออไปเล่นน้ำเหรอ
เพราะเราต้องทิ้งรถไว้ตรงนี้ อุ้ยเสียงกูต้องดังมากแน่เลยตอนมันสตาร์ท อ๋อนี่ไงรถคันนี้มันมาถึงข้างบนเลย
เออ
นี่นะคะ ถ้าใครไม่มีรถมารถคันนี้ได้ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า รถเมล์แปดหนึ่งเจ็ดศูนย์ กาญจนบุรีเอราวัณ ขึ้นมาถึงข้างบนเลยอ่ะ
โหโทรศัพท์เครื่องร้อนมาก
เดี๋ยวเราจะเตรียมของก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันข้างบน